สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมีเรื่องราวมาเล่า เป็นเรื่องราวของเบียร์ที่ได้ไปเก็บเห็ดบนภูเขา แล้วไปเจอกระท่อมกลางป่า เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ เรื่องเล่าข้างกองไฟค่ำคืนนี้ เสนอเรื่อง กระท่อมกลางภูผา บนภูผาสูงของอำเภอเล็กๆแห่งหนึ่ง มีพื้นที่ป่ากว้าง ที่แม้แต่ชาวบ้านเองก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไป เพราะเชื่อว่ามีป่าซ้อนป่า บางวันเดินเข้าไปแค่ชั่วโมงเดียว แต่เหมือนหลุดไปอยู่อีกโลกหนึ่ง บางคนกลับออกมาบอกว่าแสงบนท้องฟ้าที่เห็นตอนอยู่ในป่า มันไม่ใช่ดวงดาวอย่างที่เคยรู้จัก ที่นั่นไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ ไม่มีถนนผ่าน มีแต่เส้นทางเล็กๆ ที่ชาวบ้านเรียกกันว่าทางดอยเก่า และไม่มีอยู่ในแผนที่ใด ๆ มานานแล้ว แต่ก็ยังมีคนเข้าไป เพราะที่นั่นเห็ดโคนดกมาก หนึ่งในนั้นคือเบียร์ชายวัย สามสิบ ต้นๆ คนขยัน ที่ชอบเข้าป่าเก็บเห็ดขายตอนหน้าฝน คืนนี้เองเขากำลังจะรู้ว่าพื้นที่ที่ไม่มีในแผนที่ ไม่ใช่เพราะไม่มีใครบันทึก แต่เพราะมันไม่ควรมีชื่ออยู่บนแผนที่ตั้งแต่แรก
เบียร์ขับมอเตอร์ไซค์ขึ้นดอยตอนตีสี่ อากาศเย็นจนรู้สึกชื้นไปทั้งตัว ไฟหน้ารถสาดไปบนทางดินเล็กๆ ที่คดเคี้ยวไปตามแนวเขา เสียงจักจั่นร้องดังตลอดทาง มีหมอกบางๆลอยต่ำจนเหมือนเลื้อยอยู่บนพื้น พอเบียร์ขึ้นมาถึงช่วงกลางดอย สัญญาณโทรศัพท์ก็ดับหายสนิท เขาชินกับเรื่องนี้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่ไม่ชินคือ ถนนเริ่มแคบลงเหมือนเส้นทางที่เขาใช้ประจำ ถูกบีบเข้าด้วยต้นไม้สองข้างทาง ราวกับกำลังเติบโตปิดทับ อ้าว มันไม่เคยแคบขนาดนี้นี่นะ เบียร์บ่นกับตัวเอง แต่ก็ยังขับต่อ เพราะคิดว่าแค่ต้นไม้ขึ้นรกเฉยๆ ไม่นานก็เห็นทางแยกเล็กๆโผล่ขึ้นมาด้านขวา แต่ปัญหาคือ ทางแยกนี้ไม่เคยมีมาก่อนเลย ทั้งที่เขามาเก็บเห็ดทุกปีจำทางได้ขึ้นใจ เบียร์ลังเล แต่ก็คิดว่าอาจมีคนตัดทางใหม่ไปเชื่อมกับแหล่งเห็ดโคนอีกด้าน เขาจึงเลี้ยวเข้าไป พอเข้าไปได้ไม่ถึงห้านาที ป่าเริ่มเงียบจนน่าขนลุก ไม่มีแม้แต่เสียงนก ไม่มีแม้แต่เสียงลมพัด มีแต่เสียงเครื่องยนต์ที่ก้องอยู่ท่ามกลางความเงียบสนิท
เบียร์เริ่มใจไม่ดี แต่ก็ยังขับไปเรื่อย จนในที่สุดเขาก็เห็นสิ่งหนึ่งอยู่ไกลๆ กระท่อมไม้หลังหนึ่ง ตั้งอยู่ข้างลำธารเล็กๆ มีควันลอยออกจากปล่องไฟ ทั้งที่ยังเช้ามาก ทั้งที่ยังไม่มีแสงแดด ทั้งที่ไม่ควรมีใครอยู่ในป่าโซนนี้ เบียร์จอดรถแล้วมองอยู่ห่างๆ ความรู้สึกแปลกๆ เกิดขึ้นในใจ เหมือนกระท่อมนี้ เขาเคยเห็นมาก่อน แต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่ เบียร์ตัดสินใจเดินไปใกล้ๆ หวังจะขอทางถาม หรือขอแวะพักสักหน่อย พอเข้าไปถึงหน้ากระท่อม เขาพบว่าประตูเปิดแง้มอยู่ ด้านในมีไฟสลัวสลัวๆคล้ายตะเกียง เขายกมือเคาะ
ไม่มีเสียงตอบ มีแต่เสียงฝีเท้าดังแผ่วๆ คล้ายคนกำลังเดินเข้ามาใกล้ประตูจากด้านใน ประตูเปิดออกช้าๆ ชายแก่คนหนึ่งยืนอยู่ หน้าตาซีดคล้ายคนไม่ได้เจอแดดมานาน ตาเขาลึกเหมือนคนอดนอน แต่สิ่งที่ทำให้เบียร์รู้สึกเย็นวาบคือ ดวงตาของชายคนนั้นสะท้อนแสงตะเกียงเป็นสีเหลืองทอง ไม่ใช่สีตามมนุษย์ปกติ ชายแก่พูดด้วยเสียงแผ่วๆ เข้ามาก่อนสิ เบียร์ลังเล แต่ก็พยักหน้าแล้วเดินเข้าไปตามมารยาท ด้านในกระท่อมเต็มไปด้วยของใช้ไม้เก่าๆ แต่ที่น่าประหลาดคือ ไม่มีฝุ่นเลย เหมือนเจ้าของบ้านเพิ่งทำความสะอาดเมื่อไม่นานมานี้ ชายแก่เดินไปเติมฟืนในเตาไฟ เปลวไฟสว่างขึ้นเล็กน้อย แล้วต้นก็เห็นสิ่งหนึ่งชัดขึ้น บนผนังไม้มีรูปวาดหลายรูป เป็นรูปภูเขา รูปกระท่อม และรูปชายคนหนึ่งกำลังขี่มอเตอร์ไซค์บนทางดอย ชายแก่พูดโดยไม่หันกลับมา มาทางแยกด้านขวาใช่ไหม เบียร์ตกใจ ครับ ลุง รู้ได้ไงครับ ชายแก่หัวเราะเบาๆ เสียงหัวเราะนั้นไม่เหมือนเสียงมนุษย์ เหมือนมีเสียงอีกเสียงซ้อนอยู่ข้างใน <laughs> รู้สิ เพราะคนที่เข้ามาทางนั้น เขามักออกไปไม่ได้กันหรอก เบียร์ตัวแข็ง หัวใจเต้นแรงเหมือนกำลังถูกใครบีบไว้ ลุง หมายความว่าไงครับ ชายแก่หันมาช้าๆ ยิ้มกว้างเกินปกติ ขอบตายังคงเรืองสีทอง ทางนั้นไม่ใช่ทางของมนุษย์หรอกลูก มันเป็นทางของพวกเราที่อยู่ระหว่างโลกมนุษย์กับอีกที่หนึ่ง
เบียร์ถอยหนีทันที หัวใจเขาเต้นแรงเหมือนจะระเบิด ผมผมขอตัวนะครับลุง ผมมาผิดทางเฉยๆ เดี๋ยวกลับไปทางเดิมก็ได้ ชายแก่ส่ายหน้า ไม่ได้หรอกลูก พอเข้ามาแล้ว มันต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนก่อนถึงจะออกไปได้ เบียร์รีบวิ่งออกจากกระท่อมทันที เสียงชายแก่ดังตามหลังมา ถ้าไม่อยากหายไปอีกคนนะลูก หยุดก่อน แต่เบียร์ไม่หยุด เขาวิ่งไปที่รถแล้วสตาร์ท ขับกลับทางเดิมอย่างเร็วที่สุด
สิ่งที่ทำให้เบียร์ขนหัวลุกคือ ทางที่เขาเพิ่งขับเข้ามาเมื่อเช้า หายไปหมด เหลือแต่ป่าทึบ ไม่มีทางแยก ไม่มีรอยล้อ ไม่มีอะไรเลย เบียร์ขี่วนอยู่หลายรอบจนเกือบหมดแรง ก่อนจะเห็นลำธารเล็กๆ มีสะพานไม้ผุๆ ที่เขาไม่เคยสังเกตตอนขามา เหมือนเสียงบางอย่างในหัวบอกว่า ข้ามไป เขาขี่ยานพาหนะข้ามสะพานแบบไม่คิดชีวิต พอข้ามไปได้แค่ไม่กี่เมตร หมอกทั้งหมดหายไป เสียงป่ากลับมา แม้แต่สัญญาณโทรศัพท์ก็กลับชัด ทางดอยที่เขาคุ้นเคยกลับมาเหมือนเดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรผิดปกติ เบียร์หอบหายใจแรง ตัวสั่นทั้งตัว รีบขี่รถกลับบ้านแบบไม่เหลียวหลัง วันต่อมา เบียร์กลับไปเล่าให้ชาวบ้านฟัง แต่ลุงคนหนึ่งในหมู่บ้านพูดเสียงหนักๆว่า ดีแล้วที่เอ็งกลับมาได้ ทางแยกนั้นมันเคยมีจริง แต่คนที่เข้าไปแล้ว ก็หายทุกคน เขาบอกว่าในป่านั้นมีคนเฝ้าเขตอยู่ หน้าตาคล้ายคน แต่ไม่ใช่คน ใครเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เขาจะเก็บไว้เป็นคนเฝ้าป่าคนใหม่ เบียร์ขนลุกซู่ทันที เพราะสิ่งสุดท้ายที่เขาเห็นก่อนจากสะพานไม้มา คือเงาคนแก่ชุดเดียวกับชายในกระท่อม ยืนมองเขาอยู่จากอีกฝั่ง ดวงตาสีทองของเขา เรืองขึ้นมาครั้งสุดท้าย ก่อนที่ร่างนั้นจะละลายหายไปกับป่า เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ซึ่งนี่แหละครับ คือเรื่องราวของเบียร์ที่ไปเจอที่กระท่อมกลางป่า เป็นไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับค่ำคืนนี้ ลาไปก่อน สวัสดีครับ